สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ปีเถาะนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ เทพธิดาพระจันทร์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูครึ่งปีหลังฝากไปดูด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ 12 เรื่องราวในเดือนกรกฎาคมของคนที่เกิดปีเถาะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะ โอ้โหหนุมานนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะคะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ เสน่ห์แรงมาก ดึงดูดหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ ช่วงนี้คุณจะยุ่งมาก บิซี่มากเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ คุณจะมีความกระตือรือร้น มีช่องทางการงานและช่องทางการเงินใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างก็ดีนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ เงินเต็มเท้าเลยนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เงินในช่วงเดือนกรกฎาคมก็ระมัดระวังจัดการเรื่องเงินและเรื่องคนดีๆ แล้วคุณจะ รับรื่นดีนะคะ เรื่องที่2การเงิน โอ้โห การเงินพระเกศมงคลเลยทีเดียวนะคะ คือโชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครอยากมีโชคนะคะ ไปขอองค์ปู่พญานาคนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่ขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนเรื่องการเงินนะคะ โชคลาภมาแบบฟุกๆ มาแบบปาฏิหาริย์เลยอ่ะ เกณฑ์เดินทางต่างประเทศโดดเด่น งานราชการโดดเด่น ออนไลน์โดดเด่นมาก ผู้ใหญ่จะสนับสนุนเอ็นดูนะคะ การเงินดีค่ะ โอ้โห โดดเด่นมาก ยวดยานพาหนะ ยวดยานพาหนะให้โชคด้วยนะคะ เดินทางแล้วยิ่งมีเงิน เดินทางแล้วยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องที่2เรื่องที่3นะคะ เรื่องที่3พระพิรุณอยู่บ้านและสุขกายสบายใจนะคะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางด้วยนะคะ ใครที่มองหาที่แบบอยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านซื้อบ้านใหม่ที่คิดไว้นานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โอกาสในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ก็ต้อง ใช้เวลาเนาะหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องรอจังหวะและเวลาดีๆในการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ช่วงนี้คำพูดของคุณนะคะ จะเป็น คำพูดจะดีอ่ะการสื่อสารวาจาวาทศิลป์ดี เพราะฉะนั้นใช้เหตุและผลพูดกับคนในบ้านนะคะ พูดแล้วดีนะคะ ใจเย็นๆทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความใจเย็นอยู่บ้านแล้วก็สุขกายสบายใจนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่4พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องท้าววิรูหก จริงๆพ่อแม่ญาติพี่น้องดีนะคะ มีการแบบทุกคนเขาก็มีวางหลักปักฐานมีฐานของเขานะคะ ก็ เกี่ยวอะไรกับบ้านด้วยนะคะอาจจะมีการที่แบบคุณอาจจะต้องต่อเติมหรือว่าทำอะไรบ้านให้กับพ่อแม่ก็เป็นไปได้นะคะต่อเติมบ้านให้พ่อแม่หรือว่าดูแลพ่อแม่หรือคุณเป็นเสาหลัก ดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องก็เป็นไปได้ด้วยนะคะทุกอย่างก็มีการค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ดีนะคะไม่ต้องรีบเร่งเนาะ จับหลักวางหลักให้มั่น ประมาณนี้นะคะเรื่องที่5นะคะเรื่องที่5พระอินทร์โอ้โหพระอินทร์เนี่ยดีนะคะพระอินทร์คือขั้นสุดนะคะช่วงนี้บุตรบริวารคุณคือ ช่วงนี้จะเหนื่อยกับบุตรบริวารน่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรบางทีบริวารก็ไม่ได้ดั่งใจอาจจะเหนื่อยกับบริวารหรือว่าบุตรใครมีบุตรนี่ก็เหนื่อยหน่อยเนาะ พระอินทร์เป็นไพ่ที่เป็นคนที่คุณจะต้องแบบเหนื่อยกับบุตรบริวารนะคะก็ไม่ต้องวุ่นวายใจไปนะคะจริงๆไพ่สวยมากนะแค่ใจเย็นๆกับทุกคนรอบข้างก็จะดีนะคะช่วงนี้เกณฑ์เดินทางโดดเด่นด้วยเนาะไพ่พระอินทร์เกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนคุณอะเพราะว่าพระอินทร์ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะช่วงนี้จะเจอมิตรที่มีตำแหน่งสูงนะคะเดินทางไปทำบุญก็ดีเนาะมีเกณฑ์ได้เดินทางที่จะแบบเข้าทางธรรมเดินทางไกลไหว้พระก็เป็นไปได้ด้วยนะอันนี้ดีนะคะมันจะทำให้เจอคนที่มีตำแหน่งสูงเจอลู่ทางธุรกิจดีๆนะคะต่อไปเรื่องที่6นะคะเรื่องที่6พระแม่คงคาโอ้โหพระแม่คงคานะคะช่วงนี้หมั่นกรวดน้ำด้วยนะคะทำบุญแล้วก็ต้องกรวดน้ำเนาะพระแม่คงคาการกรวดน้ำนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ชีวิตบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะคะ ระวังความใจดีของคุณด้วยนะ คือ ให้เขาเรียกอะไรอ่ะให้ช่วยเหลือคนอื่นอ่ะดีนะคะแต่ว่า ต้องช่วยเหลือแบบอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะว่าไพ่พระแม่คงคาเป็นไพ่ของคนใจดีช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนนะคะอย่างที่บอกเลยว่าไพ่หนุมานใบแรกที่บอกว่าช่วงนี้เงินเต็มเท้าเลยนะคะเงินเยอะแต่ไม่ค่อยได้ใช้เงินเพราะว่าคุณใจดีมากใครมาขอความช่วยเหลือหรือคุณต้องเป็นเสาหลักช่วยเหลือนู่นนี่นั่นตลอดเวลาก็เป็นไปได้นะคะในช่วงนี้เนาะก็ระมัดระวังนะคะช่วยได้เท่าที่คุณช่วยได้นะคะ ยิ่งช่วยยิ่งได้แต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะต่อไปเรื่องที่7นะคะเรื่องที่7ราหูโอ้โห ราหูไพ่ใหญ่ไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะก็ระมัดระวังความรักที่ลุ่มหลงความรักที่ไม่ถูกต้องสิ่งข้อ3ระมัดระวังในช่วงนี้เลยทีเดียวนะคะช่วงนี้หมั่นกรวดน้ำทำบุญเข้าทางธรรม แล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรจะดีมากทำอะไรที่เกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ ไฟน้ำนะคะบริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ดีเนาะจะได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นหรือเกี่ยวกับความรักนะคะระมัดระวังด้วยเนาะคนโสดนะคะช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาก็อาจจะออกแนวแบบโอ้โหทุ่มเทลุ่มหลงกันเลยทีเดียวนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะระมัดระวังเรื่องศีลข้อ3เพราะเสน่ห์คุณจะเหลือร้ายเหลือเกินนะคะมีเกณฑ์เจอจากออนไลน์ถ้าใครที่เจอจากออนไลน์เนี่ย หรือว่าเจอคู่จากในที่อับโคจรให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ออกมาแบบ สายเทาอ่ะคนที่เข้ามาเขาเทาๆอ่ะนะคะ ต่อไปเรื่องที่8นะคะเรื่องที่8พระแม่ปารวตีใครไม่พร้อมมีบุตรก็ ระมัดระวังด้วยนะคะถ้าไม่พร้อมเนาะส่วนสุขภาพนะคะสุขภาพให้ระมัดระวังระบบย่อยอาหารนะคะ อาหารการกินนะคะปวดท้องเสียดท้องนะคะระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงเนาะหรือแม้แต่เจ็บท้อง เจ็บแผลเกี่ยวกับการคลอดบุตรก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องที่9นะคะเรื่องที่9พระยาราชสีห์นะคะ เสี่ยงแต่ดี <laughs> พระยาราชสีห์นะคะช่วงนี้คุณก็จะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเกี่ยวกับชีวิตอ่ะบางครั้งบางอย่างชีวิตมันก็ต้องเสี่ยง ก็นะคะมันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเข้าไปร่วมแล้วมันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นคว้าโอกาสนะคะจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องเสี่ยงต้องลุยกันนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณพังงาดอย่างราชสีห์ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงดึงก้องกังวาน <laughs> โดยเฉพาะอะไรเกี่ยวกับสายเทาออนไลน์นะจะมีชื่อเสียงมากนะคะเพราะฉะนั้นลุย หนุมานยังไงคุณก็ลุยอยู่ดีอ่ะ ต่อไปนะคะเรื่องที่10กุมารทองช่วงนี้หมั่นทำบุญอะไรเกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะ เด็กอาจจะให้โชคหรือว่าเด็กอาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้ช่วงนี้น่าจะทำอะไรที่แบบกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะแต่คุณมีณเมตตามหานิยมนะคะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วผู้ใหญ่จะได้รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆหรือว่า ได้งานที่ทำเงินเรื่อยๆนะคะถึงแม้จะไม่ได้ก้อนใหญ่แต่ถ้าคุณเก็บเล็กผสมน้อยก็เป็นเงินที่ดีได้นะคะงานอะไรที่เกี่ยวกับของกินจะโดดเด่นมากนะ ต่อไปนะคะเรื่องที่11นะคะเรื่องที่11ไก่ทองปราบชลวันโอ้โหแต่ว่าต้องลุยต้องสู้ต้องบู๊กันเลยทีเดียวนะคะอาจจะต้องมีการแบบ บุกบ่าฝ่าฟันเหมือนกันนะถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้อย่าไปทะเลาะกับใครนะคะอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการขัดแย้งทะเลาะวิวาทก็เป็นไปได้นะคะจุดนี้ไกลทองปรับชาละวันตบชื่อเสียงลาภยศนะคะบางทีชื่อเสียงคุณคนอื่นเอาไปพูดในทิศทางไม่ดีนะคะก็ อย่าไปทะเลาะแล้วกันนะคะใครอยากทำอะไรก็ให้เขาพูดไปนะคะแต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอไม่ต้องไปแย่งชิงหรือว่าทะเลาะกับใครนะคะลาภผลของคุณ เสี่ยงดวงค่อนข้างยากนะคะเพราะฉะนั้นสู้ลุยทำงานเข้าไว้ขยันเข้าไว้ค่ะ fighting ทีนี้เรามาดูเรื่องที่11สุดท้ายท้ายสุดนะคะเรื่องที่11ว้าว ขอให้คุณมีความหนักแน่นมั่นใจมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะคะหนักแน่นเข้าไว้มั่นใจในสิ่งที่ทำมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินโดดเด่นในช่วงนี้นะคะหนักแน่นเข้าไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและจะประสบความสำเร็จในเดือนกรกฎาคมนะคะ